เฮ้ย โอ้
คือมาถอดแว่น
เอา
เฮ้ยคุณเอาไปเป็นสไตล์นะ
ทุกคนทุกคนนี่ทุกคน
คุณเป็นอะไร เอ้า คนไปไหนหมด
เอ้ย
หืนเสื้อ ถือแบนแท้
อย่าง
หืนเสื้อ
คือได้อย่าง
ถือแบน
สีไปใส่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เก็บไปไว้ครับไว้ครับ
เข้ามาเข้ามา
โอ้ทารุณกรรมผมครับ โอ้ย
ทุกคนดูนี่นะ ทุกคนดูนี่นะทุกคน ทุกคนดูนี่นะ
เฮ้ย
ไปนั่งกิน
เฮ้ยปลดไว้
เราเป็นเพื่อนกันคุณกลัวอะไร
ปลดไว้
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เผื่อมีคนจะได้มาช่วยเหลือผมได้
เอ้ ย นี่นะทุกคน
คนจะได้ไปช่วยเหลือผมได้
ป๊อป ผมก็แค่มานั่งคุยเล่นกับคุณเฉย
คุณมีอะไรคุย
คือคิดถึงแฟนไม่ได้ได้ไง อ๋อ เยอะโต